พ่อใหญ่อุ้มออกมานอกพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง อ่ะ ยืนซะก่อน
เบิ่งเด้อ เบิ่ง แปงแมง แปงแมง แพง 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 แพง
เบิ่งหาคอนะ คอก็ยังโวบวาบโวบวาบคือเก่า
คนขี้ดื้อนะ เราแก้ไว้แล้วฮะ นะ แม่เอ้ย
เฮ้ย มันจะมา
เออ เอาเลย
จังตึง ขอมันยืนท้องมันน่ะนะ มันนั่นนี่ลูก ไวไว ไวไว โอ้ย ไม่ใช่ต่าง เขาบอกไปซื้อเขาว่ะ ต่างกี่มันเหี่ยไปสองข้าง มันสิเซาอันหู มันสิอันนะ หูมันสิตัน
เอาไปใส่ยา
เอาเข้ามาคนตกมา
ยังบ่ได้ใส่ยมใส่ยาหยังนะ
เป็นอะไรแบบ
ก็อยู่นี่แหละ เขาว่าพังเบิ่ง
มันมายังเนาะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไผหั่น เบิ่งการหายใจเลยพี่น้อง บ่คิดว่าสิมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ เห็นแต่ลูกคนอื่น นั่งห้อยสายอันนี้อยู่ มันมาเจอลูกตัวเอง ไผหั่นลูก ตี มันมุนมัดพี่น้องเอ้ย ไข้แน่แล้วนี่พี่น้องเอ้ย จะมาจ้าจ้าอยู่นะ คันแต่มาหากะใส่ยาสองเทื่อพี่น้อง เอฟซีหลายคนก็ว่าคันบ่ไข้ให้พาไปบ่อนใหม่ โอ้ย ตีนไปน้อยๆนะลูก ให้พาไปบ่อนที่ดีๆกว่านี้เพิ่นว่า มื้อเช้านี่ว่าสิไปแล้วเด้พี่น้อง มันหอบแฮง แต่ว่าบัดนี้ก็ ท่านหมอเพิ่นว่า ฟังเบิ่งอีกซะก่อนว่าซั่น ปอดนั้นบ่ได้ลงง่ายๆเด้อว่าซั่น สรุปแล้วนะ ปอดอักเสบเบิดสองเบื้องพี่น้องเอ้ย ปอดขึ้นเบิดสองข้าง มันอักเสบเบิดสองข้าง คนทางบ้านก็ โอ้ย แซดซนกันสนั่นพี่น้อง ถามข่าว เฮาบ่ได้ยินข่าวจักเทื่อเนาะ บ่ได้ว่าเป็นอันปอดจักเทื่อ เกิดได้ใหญ่มาก็เด้ โอ้ย เล่นอยู่ หากหายใจหอบ หอมเหยาะหอมเหยาะ
เล่นหลายก็แฮง
พออยู่แต่นำโทรศัพท์ อย่าเลียกินลูก โอ้ย พออยู่แต่นำโทรศัพท์เลยพี่น้อง คันบ่มีโทรศัพท์นี่พอแฮง สิบ่เป็นเฮ็ดหยัง มันสิไห้
มันก็จะบ่ได้มาใส่ยาให้ เป็นอะไรเนี่ย
บ่มีหมอมาใส่ยาเลย หาก็มาใส่สองเทื่อแล้วก็แล้วเลย แล้วก็บ่มีผู้ใดย่างมาถามอีก
เป็นจั่งใด
เฮ็ดแนวใด ถามแม่เต้ แม่เต้ก็ว่า รอฟังมื้ออื่นซะก่อนว่ะ เป็นไดมันคือสลัวอยู่นะพี่น้อง กล้อง ทางบ้านก็โทรมาบอกพี่น้องเอ้ย มันบ่ไข้น่ะ ให้ไปทางใหม่เขาว่า ไผมา คนดื้อซื่อๆ หน้าเด้นะ หน้าเด้นะ หน้าเด้
เฮ็ดหยังล่ะ เฮ็ดหยังล่ะ ไปไสล่ะ มาแม่ลูก มาแม่
หายใจนะ
แล้ว ติดใจ
ติดใจไว้ลูก ติดใจไว้ หลาจั่งหายใจหมอนนะครับเด้อ
ตกไปลูก ตกไป
ปอดขึ้นแฮงพี่น้องเอ้ย
มันมีมันใกล้อยู่ มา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  นมนมนม
นมบ่ อ่ะกินกินปุ๊ปุ๊
นะ มามามา
เคยจับช่องเบื้องเนาะ เบื้องนี้มาจับบ่ได้ก็บาดที่ลูกเอ้ย
เอา
จับไหมลูกเอ้ยจับไหมลูก
จักโมงเขาใส่ยา
บ่ฮู้คือกัน มันแต่เบิ่งอาการมันสิค่อยโยบลงโยบลง
มันบ่ได้ค่อยแล้วมันบ่ลงแล้วมันสิส่ำเก่า
นี่มันก็คือจังหวะเสียน่ะอยู่
โอ้ยเป็นหวัดนี่อะไรนี่เป็นไข้เด้นี่
ข้อยก็เป็นหวัดคือกัน คือกัน
ใช่ อยู่ท้องนี่ หมอว่าคือเบิ่งท้อง หมอว่าคือเบิ่งท้องหมอตกใจ มันไว โอ้ให้หมอว่ามันนั่นปกติของมันแบบนี้หมอนี่บ่เคยเป็นอะไรจักเทื่อ บ่เคยหายใจแรงจักเทื่อ เพราะมัน ใจไวเดะ
นอนแล้วพี่น้องเอ้ย นอนรอบสอง เบิ่งท้อง ผ้าห่มยังติงยวกๆอยู่ แต่ว่านางลุกแล้วพี่น้อง ลุกเล่นนั่นแหละ คือเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ผู้ซีเอาข้าวขึ้นมาส่งก็บ่ได้กินซ้ำพี่น้องคำหนึ่งก็บ่ได้กินบ่อยาก